สวัสดีครับ อี พี ที่สองร้อยสิบ พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนสามปีมะเส็ง ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี ท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ จะแถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ เดือนสาม ปีมะเส็ง เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี พลิกสถานการณ์เก่ง ในยามคับขันสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ เศรษฐีเงินผ่าน การเงินสะบัดออก จะได้มาจากโชคลาภ หรือหน้าที่การงาน บันดาลมาเป็นก้อนเป็นกำทีละมากๆ ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอย เก็บเงินไม่อยู่ ไม่เพียงแค่นั้นอาจเป็นหนี้เป็นสินอีกด้วย ต้องตระหนักเรื่องของการสร้างรายรับให้มากกว่ารายจ่าย ให้ระวังเรื่องชู้สาว อยู่ในศีลกินในธรรม ไม่มักง่าย ก็จะมีความสุขมากขึ้น ทรัพย์จะได้มาจากสติปัญญา ความคิดความอ่าน ความสามารถ จากน้ำพักน้ำแรง จากคำพูดคำจาของตนเอง แต่อย่าไปลงทุนทำอาชีพกับเพื่อนนะครับ เพราะมีเกณฑ์ทำให้เกิดความเสียหายมาก ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียง ร้อนใจ กังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และสี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สองช่วงครับ คือช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก และอายุ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุด ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ แปดถึงเก้า ขวบ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ สอง เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ และ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบันรู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับท่านใดสนใจตรวจดวงชะตาติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ